เตรียมเก็บภาษีเหล้าเบียร์ยี่ห้อไหนแอลกอฮอล์เยอะเก็บเพิ่มอีกเบียร์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็ไม่รอดเหตุคนรุ่นใหม่หันมาดื่มกันเยอะเพื่อลดการบริโภคดูแลสุขภาพประชาชนวันที่ เจ็ด กันยายนนายเอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสอธิบดีกรมสรรพสามิตเปิดเผยถึงโครงสร้างภาษีสินค้า หก ประเภทซึ่งจะทำผลการศึกษาให้แล้วเสร็จในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีดังต่อไปนี้ หนึ่ง การสนับสนุนการนำเอทานอลบริสุทธิ์มาใช้ในการผลิตพลาสติกชีวภาพ สอง เชื้อเพลิงชีวภาพอากาศเย็น สาม การปรับโครงสร้างภาษีแบตเตอรี่ที่สามารถรีไซเคิลได้เหลือ สองเปอร์เซ็นต์ สี่ เพิ่มพิกัดอัตราภาษีคาร์บอนเครดิต ห้า เพิ่มพิกัดภาษีบุหรี่ไฟฟ้า หก เพิ่มพิกัดภาษีเบียร์สุราแอลกอฮอล์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้ในส่วนของภาษีเบียร์จากพฤติกรรมที่ผ่านมาคนรุ่นใหม่ให้ความสนใจเลือกบริโภคเบียร์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ มากขึ้นซึ่งกรมเตรียมกำหนดพิกัดภาษีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาโดยมีอัตราระหว่างภาษีเครื่องดื่มและภาษีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ซึ่งเมื่อภาษีมีผลบังคับใช้สุราเบียร์ที่มีปริมาณสูงกว่ากำหนดจะต้องเสียภาษีสรรพสามิตเพิ่มขึ้นเพื่อลดอัตราการบริโภคดูแลสุขภาพประชาชนเช่นเดียวกับบุหรี่ไฟฟ้าต้องมีการกำหนดอัตราภาษีเพื่อให้สามารถควบคุมปราบปรามบุหรี่ไฟฟ้าลักลอบเป็นการช่วยเหลือสาธารณสุขได้อีกทางด้วย